อ่า อันนี้จะเป็นบทที่สาม
Train and
บทที่สามจะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะอ่าที่มันใหม่หน่อยเนาะ ระบบ cellular นะคะ ระบบ cellular มันก็คือระบบของโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ไร้สายนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า อ่า เวลาเมื่อก่อนอ่าในบทที่สองเขาบอกว่ามีการ reuse frequency ใช่ไหมก็คือเอาความถี่นะคะ เอาความถี่เนี่ยนำกลับมาใช้นะคะ เอาความถี่นำกลับมาใช้เนาะอ่ะทีนี้ เอาความถี่กลับมาใช้ อ่ะทีนี้เขาบอกว่าโดยจัดสรรนะคะ ลงพื้นที่บริการต่างๆ อันนี้เขาบอกว่าถูกเรียกว่าเซลล์ ก็คือพื้นที่หรือรังผึ้งนี่แหละนะ เรียกว่าเซลล์นะ นี่นี่คือเซลล์ อันนี้คือกี่เซลล์ เอฟ หนึ่ง ก็คือเท่าไหร่ เอฟ หนึ่ง ก็คือเซลล์ เซลล์ที่หนึ่งใช่ไหม ความถี่ F ก็คือความถี่นั่นเองของช่องสัญญาณของแต่ละเซลล์นะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ใช้เกี่ยวกับความความถี่ของระบบ cellular ในแต่ละเซลล์นะ เอฟ หนึ่ง ก็คือเซลล์ความถี่ที่หนึ่ง แต่ไอตรงเนี้ยเนี่ยรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยมันคือรังผึ้งนะคะ มันคือรังผึ้ง ซึ่งในรังผึ้งเนี่ยก็คืออ่ามีแต่ละอันเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์
พอคุยปุ๊บกูก็กดออก
ปิดไมค์ด้วยค่ะ ปิดไมค์ด้วย
เล่นนี่
ครูกำลังอัดวิดีโออยู่เนาะ
เรารู้สึกได้ยินเสียงตัวเองวะ
ปิดไมค์ด้วยนะคะ มีมารยาทด้วยนะ อ่ะ ทีนี้รวมทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ารังผึ้งนะคะ แต่ว่านะคะในหนึ่งเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเซลล์นะอาครูถามนะ อันนี้มันจะมี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ สี่ เนาะ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะ แล้วก็จะเรียงอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ความถี่ของระบบ cellular ในแต่ละเซลล์นะคะ ต่อมานะคะ เป็นภาพแสดงช่องสัญญาณของสถานีฐานกับตัวเครื่อง mobile สถานีฐานคืออะไร base station ก็คือเสานะคะ คือเสานะ อ่ะ ส่วน ส่วนตัว mobile ก็คือเครื่องมือถือของเรานะคะ เวลาเราส่งเนี่ย เวลาส่งขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่า uplink แต่เวลาเรารับสัญญาณลงมาเนี่ยเขาเรียกเออเขาเรียกว่าเวลาอย่าเพิ่งนะ เวลาส่งขึ้นเรียกว่า downlink แต่ว่าเวลาเอาลงมาเนี่ยเขาเรียกว่า uplink นะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อ จริงๆส่งขึ้นมันต้องคือ uplink นะคะ เอาลงมาเนี่ยคือ downlink ครูว่าอันเนี้ยรูปอะน่าจะผิดนะ ถ้าเป็นดาวเทียมก็เหมือนกัน ส่งขึ้นคือ uplink นะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว up แปลว่าขึ้น down คือลงนะ อ่ะ ต่อ รูปน่าจะผิด ต่อมาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของระบบ cellular cellular mobile structure structure แปลว่าโครงสร้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มจากตัวเครื่อง mobile ของเราเนี่ย เครื่อง mobile ของเราก็คืออะไร ตัวมือถือเนาะ mobile station นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารระบบ cellular มือถือของเรามีอะไรบ้าง มี antenna ก็คือเสาอากาศนะ ต้องมีนะ เพราะไม่มีก็คือรับไม่ได้ส่งไม่ได้นะ แต่สายอากาศเนี่ยสายสายอากาศเนี่ยที่ตั้งก็คืออยู่เหนือสถานีฐานเนาะ อ่ะสถานีฐานหรือเรียกว่า base station นะคะ หรือ base trans นะ transceiver station นะทำหน้าที่เชื่อมต่อสัญญาณนะคะ ระหว่างส่วนควบคุมสถานีฐานกับ mobile นะคะ สถานีฐานก็คืออะไร ก็คือเสาเนาะ แล้วก็ mobile ก็คือตัวเครื่องนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ
ครับขออนุญาตครับ
อ่า Zoom user กดอะไรคะ
ภาพแชร์หน้าจอ
ภาพภาพมันค้าง
มันค้างอาจารย์ ไม่รู้ของคนอื่นเป็นหรือเปล่า
ของคนอื่นเป็นไหมลูก
อยู่อยู่ที่บทที่สามอยู่เลยครับ
อยู่บทที่สามอยู่เลย
เป็นครับอยู่ที่สามระบบเคลื่อนที่
ครับอยู่ที่บทที่สามเหมือนกันครับ
อืม อ่ะ ฟังไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับไปดู YouTube ย้อนหลังนะคะ ครูก็จะแขวนไว้ใน Google Classroom เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เพราะว่ามันมีปัญหาครูก็เนาะ แต่ครูหน้าสไลด์ครูอะเปลี่ยนอยู่นะ เดี๋ยวมันก็คงจะเปลี่ยนถัดไปมั้ง น่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวกลับไปดู YouTube ย้อนหลังเนาะ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างสถานีฐานกับตัว mobile นะคะ โดยจะมีหน่วยควบคุมนะคะ มีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสำหรับในการประมวลผลสัญญาณคลื่นวิทยุนะคะ ม่อนเงียบแม่สอนนะคะ อยากลองดีนะ มีระบบสายอากาศนะคะ ซึ่งต่อนะคะออกมาจากส่วนควบคุมนะคะ คลื่นวิทยุนะคะ จะมีช่องนะคะ จะมีช่องกับนะคะ terminal นะคะ ก็คือเพื่อในการควบคุมในการแก้ไขเนี่ยสำหรับในการติดตั้งอุปกรณ์แหล่งจ่ายไฟนะคะ ซึ่งสถานีฐานมีอยู่ด้วยกันสองระบบด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือระบบจ่ายไฟฟ้านะคะ ตามบ้านธรรมดากับสองใช้แบตเตอรี่เวลาฉุกเฉินเนาะอ่ะทีนี้ระบบโทรศัพท์ cellular แบบต่างๆ ก็คือจะมีหนึ่งก็คือระบบ เอ็น เอ็ม ที ก็คือ Nordic Mobile Telephone แล้วก็ แอมป์ นะคะ ก็คือ Advanced Mobile Phone System แล้วก็ แท็ก ก็คือ Total Access Communication System นะคะ แล้วก็ระบบ Cellular C นะคะสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ จี เอส เอ็ม Global System for Mobile Communication นะคะ แล้วก็เป็นระบบ Cellular นะคะ ดี ซี เอส Digital Cellular System นะคะ มีอยู่หกนะ ต่อมาการ modulate แบบ Analog นะคะ แบบ Analog เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสามวิธีก็คือเป็นแบบ modulate ทาง amplitude ทางความหรือภาพวิทยุของเราก็เรียกว่า เอ เอ็ม เนาะนะแล้ว modulate ทางทางอะไร ทางความถี่วิทยุเราก็เรียกว่า เอฟ เอ็ม เนาะแล้วก็ทางเฟสนะก็คือ พี เอ็ม นะคะ การ modulate นะคะ การแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกหรือดิจิตอลก็คือ D นะคะ to A A คืออนาล็อกเนาะเป็นการ modulate ทาง amplitude นั้นเขาเรียกว่า เอ เอส เค แต่ถ้าทางความถี่เขาเรียกว่า เอฟ เอส เค แล้วก็ทางเชิงเฟสเขาเรียกว่า พี เอส เค นะคะ การแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอลการแปลงอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลนะคะ ก็คือเป็น A to D A analog to D ก็คือดิจิตอลนะคะ แปลงได้สองวิธีด้วยกันก็คือการ modulate ทาง amplitude ของพันหรือเรียกว่า พี เอ เอ็ม นะคะ Pulse Amplitude Modulation นะคะ หรือการสองก็คือการ modulate แบบรหัสพันหรือเรียกว่า พี ซี เอ็ม ก็คือ Pulse Amplitude Modulation นั่นเอง อันนี้ก็จะจบในบทที่สามเนาะ อันนี้ก็จะจบในบทที่สาม เดี๋ยวครูจะแขวนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะแขวนเอาไว้ที่เอ่อที่ YouTube ด้วยนะคะนะคะ ช่องม่อนม่อนคิดขับเนาะแล้วก็เอาไว้ที่ Google Classroom พวกเราได้เข้าไปอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่ อ่ะแล้วถ้าเราเรียนในบทที่สามเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำแบบฝึกหัดนะในบทที่สาม ก็จะมีอยู่กันสิบข้อหน้าห้าสิบสี่นะคะ แล้วก็หน้าห้าสิบห้าเป็นกากบาทนะ แล้วก็ตอนที่สองเนี่ยจะเป็น ทำลงสมุดข้อหนึ่งถึงข้อห้าเหมือนเดิม นะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเหมือนเดิม เดี๋ยวครู